ทุ่งนาครับ
<laughs> ไปลูกไปมาดูทุ่งนา นี่นี่นี่เรามาดูทางนี้ดีกว่า โอ้โห
เฮ้ยมีบ้าน มีบ้าน
อันนี้เขาเรียกห้างนา เอาไว้แบบหลบฝน
บ้านบ้านบ้าน
ใช่
เข้าไปบ้านเถอะ
เข้าบ้านเหรอ อุ้ยไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา อันนี้เอาไว้หลบแดดหลบฝนนะคะ เวลาทำนานี่นี่ อันนี้อันนี้คือทุ่งนา แล้วก็จะมีเอาเวลาข้าวมันโตแล้วก็เป็นข้าวให้เราหุงกิน อุ้ยมีนกด้วย นกมันจะบินกลับรังแล้ว
โอ้ช่วยด้วย
ปูนไปลูกเดินมาที่ดีกว่า ดูซิมีปูเปล่า
ไหนนะ
อืมบรรยากาศดีมากเลย ไปลองเดินดูซิมันมีปูหรือเปล่า
ไม่มี โอ้ มีอะไรขยะ อืม
ดูสิ
ดู
มีปูหรือเปล่า
ดูอ่ะ อยากออกจากตัวตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ก็ นี่นี่นี่
มีเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
มีปูแล้วเหรอ เห็นแล้วเหรอ
แล้ว ดำดำ
อืม